ค่ะ
วันนี้ใส่เสื้อสีแดงเหมือนกับค่าฝุ่นในกทมเลยนะเชอรี่
ค่ะ ใช่ค่ะก็พยายามที่จะสื่อถึงค่าฝุ่น
ครับ
PM 2.5 ที่ต้องยอมรับจริงๆนะคะว่าวันนี้เนี่ยมีค่าฝุ่นเนี่ยสูงกว่าเมื่อวานแล้วก็ระดับโลกที่เขามีการจัดอันดับเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกวันนี้ก็สูงจากเมื่อวานเช่นเดียวกันค่ะ
ครับอย่างวันนี้ค่าฝุ่น PM 2.5 ที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
50 เขต
ค่ะ
สีแดงไป 48 เขตส่วนอีก 2 เขตก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะตอนนี้เป็นระดับสีส้มอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของอากาศณวันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าจับตาและติดตามเพราะอะไรเพราะว่ามันมีผลต่อสุขภาพนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าดูภาพรวมของสถานการณ์ฝุ่นในบ้านเราถ้าเป็นทั่วประเทศเนี่ยนะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครฝุ่นเนี่ยยังสูงมากนะครับเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการสั่งการด่วนจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับให้ระดมทุกหน่วยงานทุกสรรพกำลังในการแก้ไขเรื่องของปัญหาฝุ่นและก็หมอกควันทันทีครับล่าสุดในเช้าวันนี้กระทรวงคมนาคมมีการเคาะมาตรการให้ประชาชนนั่งรถไฟฟ้าทุกสายและรถเมล์ขสมก.ฟรี
ค่ะ
7 วันเริ่ม 25-31 มกราคมนี้ นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเปิดเผยว่าได้เจรจากับผู้ประกอบการด้านรถไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะให้ประชาชนใช้บริการรถไฟฟ้าฟรีทุกสายในระยะเวลา 7 วันครับคือตั้งแต่วันที่ 25 มกราคมถึง 31 มกราคม 2568 สำหรับรายได้ที่ทางเอกชนสูญเสียไปนั้นทางรัฐบาลก็จะชดเชยตามค่าเฉลี่ย 7 วันรวมประมาณ 140 ล้านบาทก็จะมาจากงบกลางนอกจากนั้นครับเพื่อส่งเสริมการใช้รถสาธารณะและลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคลจึงให้ขสมก.ให้บริการประชาชนเนี่ยนะครับใช้บริการฟรีรถเมล์ทุกสายครับในช่วงเวลาเดียวกันด้วย